โรงเรียนผาปังวิทยา ตั้งอยู่ในชุมชนผาปัง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จึงถือว่าวันนี้เป็นวันสถาปนาของโรงเรียน มีนายผิว อิ่นคำมา เป็นครูใหญ่คนแรก รวมเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ สองงาน สี่สิบ ตารางวา ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน สีม่วง หมายถึงชัยชนะ สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ โรงเรียนเน้นสร้างวินัยให้นักเรียนมีความรักสามัคคีด้วยการทำความสะอาดตามกลุ่มสีบริเวณ ฝึกฝนให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการเล่นกีฬาออกกำลังกาย สมดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า สุภาพ สะอาด สุขภาพดี โรงเรียนผาปังวิทยา มีนักศึกษาต่างชาติมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางภาษาไทยอเมริกัน ปีนี้นับเป็นปีที่ สิบแปด เกิดเอกลักษณ์ของโรงเรียนว่า โรงเรียนสะอาด ต่างชาติแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูจำนวน สิบ คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนผาปังวิทยาเปิดการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ใช้หลักสูตรสถานศึกษา อิงหลักสูตรแกนกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนผาปังวิทยาได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีการประชุม ปรึกษาหารือ แก้ปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องในทุกๆด้าน มีความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ นับตั้งแต่ทำการเปิดการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาครู และแหล่งเรียนรู้ ความเจริญเหล่านี้เกิดมาจากบุคลากรที่มีคุณภาพ ชุมชนที่เข้มแข็ง ความร่วมมือของวัด และชาวตำบลผาปังทั้งสิ้น ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ทำให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมาย ทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ อาทิเช่น นักเรียนเป็นตัวแทนร่วมงานสลุงหลวงกลองใหญ่ ปีใหม่เมืองนครลำปาง ตามโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมการตีกลองปูจา โรงเรียนผาปังวิทยาเป็นโรงเรียนแกนนำโรงเรียนสุจริต ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับประเทศครั้งที่ หกสิบเก้า โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่อง เตาแก๊สปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม นางชินภักดิ์ สิทธิวงศ์ ได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นข้าราชการดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางวราภรณ์ มหาไม้ ได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นข้าราชการดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนผาปังวิทยา มีผลคะแนนทดสอบทางการศึกษาระดับชาติพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนเฉลี่ยรวมกลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงเป็นอันดับที่หนึ่งของเขตพื้นที่การศึกษา ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาพบว่า นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย อยู่ในระดับดีมาก และผลการทดสอบรวมทั้งสองสมรรถนะอยู่ในระดับดีมากเช่นกัน ในก้าวต่อไป โรงเรียนผาปังวิทยา ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สร้างสรรค์ พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นไป
สานามระบือ นั่นก็คือผาปังกลางหมู่บ้านใหม่ ศิษย์และครูร่วมกันประสานใจ ขนานนามใหม่เป็นผาปังวิทยา